ก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์กับครูปวีกรนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Stage Setting นะครับStage Setting นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เวทีนะครับ เวทีการแสดงนะครับ ซึ่งเวทีการแสดงเนี่ยมันจะอยู่ใน เกี่ยวกับเรื่องของละครเวทีที่เราเห็นในทีวีนะครับ ที่มีการจัดทำเวทีการแสดงละครเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะครับในฮอลล์การแสดงต่างๆนะครับในโรงแรมนั่นเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น แอนิเมชันจำลองสถานการณ์ว่าการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เราเห็นที่ครูวงเป็นตัวแรกนะครับก็คือ curtain นะครับ ซึ่ง curtain เนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าผ้าม่านนะครับผ้าม่านนั่นเองนะครับ curtain ฝั่งซ้ายครับก็คือผ้าม่านฝั่งซ้าย ซึ่งผ้าม่านฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ x0 x1 x2 เป็นตัวกำกับนะครับ x0 คืออะไรครับ x0 คือ low นะครับ เซ็นเซอร์ฝั่ง low นะครับเซ็นเซอร์ฝั่ง low ก็คือเซ็นเซอร์อะไรครับ เซ็นเซอร์ที่เป็น inside นะครับเซ็นเซอร์ที่ฝั่ง inside นะครับ middle ก็คือเซ็นเซอร์ของผ้าม่านที่อยู่ตำแหน่งของตรงกลางนะครับ แล้วก็ outside ก็คือเซ็นเซอร์ที่อยู่ฝั่งขอบสุดก็คือเซ็นเซอร์ที่ผ้าม่านเลื่อนจากตรงกลางไปจนถึงฝั่งขอบสุดนั่นเองนะครับ มันก็จะมีผ้าม่านฝั่งซ้ายกับผ้าม่านฝั่งขวานะครับ ผ้าม่านฝั่งขวาก็เรียกว่าอะไรครับ right curtain position นะครับตำแหน่งผ้าม่านฝั่งขวานะครับ ก็จะมี inside x3 ครับ middle นะครับ x4 แล้วก็ outside x5 นั่นเองก็จะเป็นเซนเซอร์ที่จับ การเคลื่อนที่ของผ้าม่านนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี Y5 นะครับที่เป็น buzzer ก็คือ ตัว สัญญาณเสียง alarm นะครับ และก็จะมี Output ครับก็คือตัวมอเตอร์ curtain นั่นเองครับ เป็น Y0 Curtain Open Command นะครับ Y1 Curtain Close Command นะครับ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ที่ ดึงเจ้าผ้าม่านเนี่ยให้เลื่อน เปิดออกนั่นเองนะครับให้เลื่อนเปิดออกนั่นเอง นอกจากนั้นครับมันจะมี Y2 กับ Y3 นะครับ Y2 ครับเขาเรียกว่า Stage Up Stage Up ก็คือเวทีเนี่ยเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เวทีตรงกลางมันจะมีหลุมมันจะมีหลุมอยู่ตรงกลาง แล้วมันจะเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นข้างบนได้นะครับเขาเรียกว่า Stage Up ก็คือเราสามารถเคลื่อนที่ เจ้าเวทีเนี่ยขึ้นได้ หมายความว่าเราสามารถโหลดคนจากข้างล่างเวทีข้างใต้เวทีเนี่ยขึ้นมาข้างบนได้นะครับ เป็น Stage up กับ Stage down ครับ Stage up ก็คือ Y2 นะครับ Stage down ก็คือ Y3 นั่นเอง นอกจากนั้นก็จะมีตัวเช็ค limit ของ stage นะครับ ก็คือเวทีเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเนี่ยจะมีเซนเซอร์เช็คนะครับ เป็น X6 ครับ เป็น upper limit ก็คือเช็คที่มันขึ้นสุดนะครับ lower limit ก็คือเช็คเวทีที่ลงไปพื้นนะครับลงไปพื้นนะครับ ตรงนี้ก็ standard sensor เช็คอยู่ที่ X7 นะครับ ก็คือ stage lower limit นะครับstage lower limit นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะครับ อุปกรณ์การทำงานของ เซนเซอร์แล้วก็ output ที่อยู่บนเวที ทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นครับใน Operation Panel นะครับ ก็จะมี ไฟแสดงสถานะ เช่น Curtain Open ก็จะมี Motion กับ Com นะครับStage Up ก็จะมี Motion กับ Com นะครับ ก็เป็นไฟแสดงสถานะเหมือนกันครับ Curtain Close ครับ ก็จะมี Motion กับ Com เหมือนกันครับ แล้วก็ Stage Down ก็จะมี Motion กับ Com นอกจากนั้นก็จะมีปุ่มกดครับปุ่มกดอยู่ข้างล่าง Operation Panel เราก็จะมองยังไม่เห็นนะครับจะมองยังไม่เห็นปุ่มกด ก็จะมี Curtain Open X10 ครับ Curtain Close X11 นะครับ Curtain Open X10 Curtain Close X11 นะครับ มีอะไรอีกครับ มี Stage Up กับ Stage Down Stage Up X12 Stage Down X13 เป็นปุ่มกดนะครับ Begin ครับ Begin ก็คือ การเปิดผ้าม่านก็คือเริ่มปฐมบทนะครับ เริ่มปฐมบทก็คือเปิดผ้าม่านออกนะครับ แล้วก็คนเนี่ย move ตัวจากข้างล่างเวทีขึ้นมาข้างบนเวทีนะครับเมื่อผ้าม่านเปิดนั่นเองนะครับ End ครับก็คือผ้าม่านปิด แล้วก็ให้เราทำการกด Stage Down ก็คือให้คนเนี่ยลงจากเวทีก็คือกด Stage Down จนกว่าเซนเซอร์ X7 จะเช็คนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายนะครับ การทำงานคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการโหลด Ladder โปรแกรมนะครับเข้ามาใน PLC นะครับ แล้วครูก็จะมาอธิบายการทำงานของโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้จะขอ โหลดโปรแกรมเข้ามาเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราโหลดโปรแกรมเข้ามาครับ เมื่อเราโหลด library เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการกวาดสายตาดู ladder ให้ทั่วนะครับว่า ladder แต่ละตัวนั้นมันเป็นยังไงแล้ว output ที่ แสดงผลนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ มีตัวแปรกี่ตัวนะครับใน Operation Panel นะครับ มีไฟแสดงสถานะอย่างไรบ้าง ให้เรากวาดสายตาดูทั่วๆก่อนนะครับ แล้วเช็คดูว่าไอ้เจ้าปุ่มกดเนี่ยมันใช้กดอะไรบ้างนะครับ เมื่อเรากวาดสายตาดูทั่วๆแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีปุ่มกดแน่นอนครับ ว่าปุ่มกดตัวแรกนั้นมันจะไปสั่งงานอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะให้ดู วงจรนะครับ โดยรวมก่อนนะครับ วงจรมีอยู่ทั้งหมดนะครับ วงจรเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่บรรทัดนะ 75 บรรทัดนะครับ75 บรรทัด มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยว เรามาดูว่า มันทำงานนะครับยังไงบ้างนะครับมันทำงานยังไงบ้างนะครับ โอเค กวาดสายตาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเรากวาดสายตาดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ในบรรทัดที่ 43 นะครับ ตัวแปร M10 เนี่ยมันไปสั่งงานให้ Y0 นะครับ สั่งงานให้ Y0 กับ Y10 ทำงาน ซึ่งก่อนที่มันจะทำงานได้เนี่ยมันมี ประเด็นสำคัญอยู่นะครับ มันมีประเด็นสำคัญอยู่ในบรรทัดที่ 8 ครับ ถ้าเรากดสวิตช์ x16 ก็เป็นคำว่า begin นะครับ อยู่ใน operation panel ก็จะส่งผลให้ ตัวแปร M3 นะครับ interlock โปรแกรม นะครับ เมื่อ M3 interlock โปรแกรมก็จะกระโดดมาทำในบรรทัดที่ 14 ทำแบบไหน ทำแบบ leading edge นะครับ ก็คือทำชั่วขณะหนึ่งนะครับ เป็นการกดสวิตช์ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับลงไปนะครับ ส่งผลให้ Y5 ทำงานแบบ interlock นะครับ และนับเวลาอยู่ที่ 5 วินาที Y5 คืออะไรครับ Y5 คือเสียง buzzer ครับ เพราะฉะนั้นเสียง buzzer ก็จะติดอยู่ที่ 5 วิแล้วก็จะดับไปนะครับ ในระหว่างที่เสียง buzzer ติด 5 วิเนี่ยครับ มันก็จะติด 5 วิ พอนับครบนะครับพอมันนับครบมันก็จะไปกระทำในบรรทัดที่ 22 นะครับ มันก็จะไปกระทำในบรรทัดที่ 22 แบบ leading edge เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมันทำในบรรทัดที่ 22 ครับ มันก็จะส่งผลให้ตัวแปร M10 ทำงานแบบ interlock นะครับทำงานแบบ interlock ส่งผลให้ยังไงครับ ส่งผลให้ ผ้าม่านเปิดครับผ้าม่านเปิดนะครับ เพราะว่า M10 เนี่ยมัน มีหน้าที่ไปกระทำในบรรทัดที่ เท่าไหร่ครับ มีหน้าที่ไปกระทำในบรรทัดที่ 43 ด้วย เพราะฉะนั้นผ้าม่านก็จะเปิดออกนะครับ ก็คือ Y0 กับ Y10 เนี่ยนะครับ Y0 คืออะไรครับ Y0 คือ Curtain Open Command นะครับ ก็คือมอเตอร์ของผ้าม่านก็จะเลื่อนออกหมุนให้ผ้าม่านเนี่ยเลื่อนเปิดออกนั่นเองนะครับผ้าม่านทั้งสองฝั่ง นะครับ นอกจากนั้นครับในบรรทัดที่ 27 นะครับ ในบรรทัดที่ 27 นะครับ เมื่อผ้าม่านเนี่ยทำงานจนเสร็จนะครับเปิดออกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะส่งผลให้ตัวแปร M10 เนี่ยไปกระทำ แบบ interlock เช่นเดียวกัน interlock ในบรรทัดที่ 27 ส่งผลให้ M12 ทำงานเช่นเดียวกัน นะครับM12 ทำงานแบบ interlock นะครับM12 ทำงานแบบ interlock โปรแกรม นะครับ เฮ้ย แล้ว M12 มันทำงานแบบ interlock เนี่ย มันจะทำงานไปในแนวทางไหน มันจะกระโดดไปทำในบรรทัดที่เท่าไหร่ เมื่อเราสังเกตดีๆ มันกระโดดไปทำในบรรทัดที่ 59 ครับ มันไปทำในบรรทัดที่ 59 เนี่ย มันจะส่งผลให้อะไรครับ มันจะส่งผลให้ Stage up ครับ ส่งผลให้ Stage up ก็คือ Y2 เนี่ย Stage up command ครับ ก็คือส่งผลให้ เวทีที่อยู่ข้างล่างเนี่ย move ตัวขึ้นมาข้างบน move ตัวขึ้นมาข้างบนแล้วทำให้คนเนี่ยครับ คนแสดงที่อยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยขึ้นมา บนเวทีได้นะครับ เมื่อผ้าม่านเปิดนะครับ ขึ้นมาบนเวทีได้เมื่อผ้าม่านเปิด นะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะที่ Y14 ด้วยนะครับ ไฟแสดงสถานะที่ Y14 ก็คือไฟ motion stage up นะครับmotion stage up เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ก็อธิบายในบรรทัดที่ 59 นะครับ ก็กำลังอธิบายอยู่เลยนะครับ ก็ทำให้ คนขึ้นมาบนเวทีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่าคนขึ้นมาบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคนขึ้นมาบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมี สวิตช์ปุ่มกดใช่ไหมสวิตช์ปุ่มกด X17 นะเราจะเห็นสวิตช์ปุ่มกด X17 ที่เขียนว่า N นะครับที่เขียนว่า N นะครับ X17 ที่เขียนว่า N นะครับนะลองสังเกตดูนะครับ X17 ที่เขียนว่า N เนี่ยมันจะอยู่ในบรรทัดที่ 37 ครับ มันจะอยู่ในบรรทัดที่ 37 นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ครูอธิบาย มาถึงช่วงของ Stage up แล้วนะครับ แล้วให้นักเรียนสังเกตบรรทัดที่ 37 นะครับ37 เดี๋ยวครูจะอธิบายต่อนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เมื่อกด X17 ไปนะครับ มันก็จะส่งผลให้ M11 เนี่ยทำการ interlock นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะส่งผลให้ ตัวแปร M11 interlock นะครับ ตัวแปร M11 interlock มันจะส่งผลยังไงครับ M11 นะครับ M11 ตัวแปรเนี่ยมันจะส่งผลไปทำในบรรทัด ที่ 51มันจะส่งผล interlock เนี่ยไปทำในบรรทัดที่ 51 นะครับ ตอนนี้ครูพิมพ์ interlock อยู่นะครับ ก็กด X17 แล้วก็จะส่งผลให้ M11 ก็คือตัวแปรเนี่ย interlock แล้วส่งผลไปทำในบรรทัดที่ 51 ก็จะทำให้ ผ้าม่านเนี่ยนะครับ ส่งผลให้ผ้าม่านเนี่ยปิดลงนั่นเองนะครับ โดยไปบังคับอยู่ในอะไรครับ ไปบังคับอยู่ใน y1 กับ y12 ก็คือตัว output นะครับ ตัว output y1 กับ y12 y1 คืออะไร y1 คือ curtain close command y12 ก็คือไฟแสดงสถานะ curtain close motion นะครับ นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้อะไรครับ ก็จะทำให้ผ้าม่านปิดลงไป นะครับ ผ้าม่านปิดลงไป นั่นหมายความว่าการแสดงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานการแสดงเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นั่นเอง แล้วต่อไปเราทำยังไงต่อครับ ถ้าสมมุติว่าการทำงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ้าม่านปิดลงแล้ว แต่อย่าลืมว่า คนแสดงอะครับเขายังลงจากเวทียังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกด Stage Up ครับ เราจะเห็นอยู่ใน Operation Panel ก็คือกด Stage Up ทำให้คนเนี่ยลงจากเวทีได้นะครับ เมื่อผ้าม่านปิดลงไปนะครับทำให้คนลงจากเวทีได้เมื่อผ้าม่านปิดลงไป ก็จะเป็นการ แสดงเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับเป็นการแสดงเสร็จสิ้นนั่นเอง โอเคนะครับในการอธิบายการทำงานของ Ladder ก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆก็มีเยอะกว่านี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงนะครับว่าการทำงานจริงๆนั้นนะครับมันทำงานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อเรากดสวิตช์ Begin นะครับ มันก็จะหน่วงเวลาอยู่ที่ 5 วินาทีโดยมีเสียง buzzer เป็นตัว ดังอยู่นะครับก็คือ Y5 นั่นเองนะครับผ้าม่านก็จะทำการเปิดออกครับคนก็จะ take ตัวขึ้นมาจากข้างล่างเวที เมื่อเราต้องการ ปิดนะครับก็กด N นะครับผ้าม่านก็จะปิดลงนะครับแล้วเราก็ทำการกด Stage Up ครับก็คือกดให้เซนเซอร์ X5 มาอยู่ในตำแหน่งเซนเซอร์ X7 นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นการแสดงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบเปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านปกตินะครับสามารถกดแบบ manual ได้นั่นเอง นะครับ ส่วนไฟแสดงสถานะนะครับมันก็จะ ถ้าเป็น motion นะครับก็คือการทำงานระหว่างผ้าม่านกำลังเคลื่อนที่อยู่มันจะเป็นไฟแสดงสถานะแบบ motion ถ้า ผ้าม่านเปิดสุดหรือว่า stage up ขึ้นมาสุดนะครับมันก็จะมีไฟสีเขียวเรียกว่า Complete นั่นเองนะครับให้ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะครับวิธีการก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเรา ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ พานักเรียนนักศึกษานะครับไปทำการเขียนโปรแกรมนะครับลงไปในโทรศัพท์มือถือกันนะครับว่าการเขียนโปรแกรมลงไปในโทรศัพท์มือถือนั้นทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไป ชมกันในคลิปถัดไปนะครับเป็น EP ที่ 11-2 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ